สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่จูดเบลขอพูดตรงความภาคภูมิใจในทีมชาติไทย จูดเบลนะครับเปิดใจสุดจริงหลังปลดล็อกประตูแรกในนามทีมชาติไทยนะครับเผยความภาคภูมิใจอยากยกระดับให้กับช้างศึก จูดเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เปิดใจถึงความรู้สึกหลังทำสองประตูช่วยให้ทีมชาติไทยบุกถล่มศรีลังกาไป สี่ศูนย์ คว้าสามคะแนนสำคัญในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก ถือเป็นการปลดล็อกประตูแรกในสีเสื้อช้างศึก อย่างเป็นทางการ การเล่นนี้นะครับจูดเบลเกือบทำประตูแรกได้ตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องที่ไทยชนะสิงคโปร์ สามสอง แต่เจ้าตัวพลาดจุดโทษ อย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมให้ความผิดหวังติดค้างในหัวและกลับมาแก้ตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพบกับศรีลังกาหลังถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองและยิงสองประตูสำคัญ จูเบลกล่าวถึงความรู้สึกว่า อย่างแรกเลยนะครับรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มารับใช้ทีมชาติไทยทั้งสองเกม เพื่อนร่วมทีมเฮดโค้ชและทีมงานทุกคนช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผม แม้จะมีจังหวะพลาดในเกมแรกเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ปล่อยให้ความผิดหวังรบกวนการเล่น ภาพรวมก็ยังดีครับและผมไม่เอาความผิดพลาดมาใส่ใจ พอลงเล่นเกมที่สองก็เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น และผลก็ออกมาดีจริงๆครับ แล้วอย่างไรนี้ยังซาบซึ้งกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทย ไม่ว่าจะในสนามหรือในโลกออนไลน์ ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่สนับสนุนผม หลังเกมกับสิงคโปร์ทุกคนยังเชื่อมั่นในตัวผม แม้ว่าประวัติการเล่นอาชีพของผมอาจไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนยังหนุนหลังผมอยู่เสมอ ปิดท้ายด้วยเป้าหมายสำคัญของเขาในเส้นทางช้างศึกเคยไปชมเกมคัพบอลโลกด้วยตนเองทำให้ผมรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้จริงๆและการได้มาช่วยทีมชาติไทยพร้อมพาไปสู่ความสำเร็จคือสิ่งที่ผมตั้งใจที่สุดครับ สุดยอดน้องลาเอ้ยพาอายไปอันฟุตบอลโลกในเด้อจักเถื่อเด้อ อย่างเป็นทางการนะครับฟีฟ่าประกาศแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยอันดับโลกขึ้นหนึ่งอันดับ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับประกาศแรงกิ้งโลกประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าทีมชาติไทยชุดแดงนะครับภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮัดสันอันดับโลกขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับจากอันดับ เก้าสิบหก ขึ้นมารั้งอันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกพร้อมครองตำแหน่งอันดับหนึ่งของอาเซียน ส่วนสเปนนะครับยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกและญี่ปุ่นยังคงรักษาตำแหน่งเบอร์หนึ่งของเอเชียไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ในการประกาศครั้งก่อนเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกก่อนจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องและเกมสำคัญในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก โดยแอนโทนีสันสามารถเก็บชัยชนะ สอง นัดรวดเอาชนะสิงคโปร์ สามสอง และบุกถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ ส่งผลให้คะแนนสะสมเพิ่มขึ้นบวก เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง คะแนนจะเดิม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามหก คะแนนไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองเจ็ด คะแนนขยับขึ้นมาอยู่อันดับ เก้าสิบห้า ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังรั้งอันดับที่ สิบห้า ของทวีปเอเชียด้วยนะครับ โดยทีมอันดับที่หนึ่งของโลกยังคงเป็นสเปนนะครับแม้คะแนนลดลงเล็กน้อย สามจุดห้าแปด คะแนนเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด คะแนนจากผลงานในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนยุโรปที่ชนะจอร์เจีย สี่ศูนย์ และเสมอตุรกี สองสอง ขณะที่ญี่ปุ่นนะครับ ทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียขยับจากอันดับที่ สิบเก้า ของโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด ของโลกโดยมีคะแนนเพิ่มจาก หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้าจุดสามสี่ ไปเป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบจุดหนึ่งสอง คะแนนและทำงานยอดเยี่ยมในเกมอุ่นเครื่องชนะกาน่า สองศูนย์ และโบลิเวีย สามศูนย์ นะครับ สุดช็อกมาโน่ชี้นักเตะไทยมักตั้งคำถามในเรื่องแท็กติกซึ่งต่างจากนักเตะเวียดนาม ว้ายเอาสิมาว่าอย่างละตอนนี้โอ้ยนอ มาโน่โพกิ้งนะครับอดีตหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเปิดเผยเหตุผลที่การทำงานในเวียดนามง่ายกว่าที่ไทย โดยมองว่าปัจจัยสำคัญมาจากวินัยและ passion ของนักเตะที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพร้อมระบุว่านักเตะเวียดนามให้ความเชื่อใจในโค้ชสูงกว่า อดีตกุนซือทัพช้างศึกกล่าวว่าจากประสบการณ์ของผมนักเตะเวียดนามแทบไม่เคยตั้งคำถามเรื่องวิธีการเล่นหรือแท็กติกเลยพวกเขาเชื่อใจโค้ชและทำตามแผนอย่างเต็มที่ต่างจากไทยที่นักเตะจะถามมากกว่า และบางครั้งก็แสดงเห็นว่าไม่ค่อยพอใจกับวิธีการเล่นที่ได้รับ คำพูดของมาโน่แสดงเห็นถึงความแตกต่างด้านทัศนคติและการตอบสนองต่อแนวทางของโค้ชซึ่งเขามองว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การคุมทีมในเวียดนามเป็นงานที่จัดการง่ายกว่านะฮะ ชนาธิปโพสต์ช็อตฉลองชัยที่ร้านอาหารขอบคุณเจ้ามือ พี่อุ้มบุญจังก่อนที่ตองกวินโผเม้มหลังชนาธิปลืม กวนหลงนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราภายใต้การนำทัพของแอนโทนีฮันสันนะครับ โชว์ฟอร์มสุดโหด ไล่ถล่มยับทีมชาติศรีลังกาขาบ้านไปถึง สี่ศูนย์ โดยเกมนี้จุดเบลเหมาคนเดียวสองลูก แมตช์ชี้ชะตาเอเชีย การแข่งขันฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดีณโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกา เกมดังกล่าวชนาธิปสงกระสินนะครับกัปตันทีมชาติไทยได้โพสต์ช็อตไปฉลองชัยชนะกันที่ร้านอาหารพร้อมกับการขึ้นอันดับ เก้าสิบสี่ ของโลกครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี พร้อมกับชั่น ขอบคุณเจ้าภาพใจดีจากพี่อุ้มบุญจังด้วยครับแต่ดันลืมขอบคุณอีกคนทำเอาพี่ตองกวินสตาฟโค้ชแอนโทนีฮัสสันโผล่คอมเมนต์ลืมพี่ตองอีกแล้วนะก่อนที่ชนาธิปจะตอบกลับพี่ตองทันควันก็ตอนแรกเดินฉีกหายไปเลยขอบคุณโครงการคนละครึ่งนะครับฮ่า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 ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับพี่ตองก็ช่วยออกนะจ๊ะ เงียนส่วนซอน comeback เวียดนามโหดบุกอัดทีมชาติลาวขาบ้านจอลุ้นเข้ารอบเอเชีย เขากลับมาแล้ว ส่วนซอน comeback ยิงเปิดเกม ทีมชาติเวียดนามทำผลงานได้ตามเป้านะครับหลังบุกไปเอาชนะทีมชาติลาว สองศูนย์ ในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่ห้าเก็บเพิ่มไปเป็น สิบสอง แต้มหลังอันดับที่สองของกลุ่ม ไล่ตามหลังจากฝูงมาเลเซียเหลือเพียงสามคะแนนและยังมีลุ้นเข้ารอบในเกมสุดท้ายเกมนี้เหียนส่วนซอนนะครับกองหน้าโอนสัญชาติบราซิล comeback กลับลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สิบเอ็ด เดือนพร้อมกับยิงประตูได้ในทันที ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นจากจุดโทษในนาทีที่ หกสิบแปด โดยเป็นเงียนส่วนซอนที่รับหน้าที่ยิงขึ้นนำก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บท้ายเกมในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ฟาร์มตวนหายจะมาซัดปิดท้ายเวียดนามคว้าชัยชนะไปแบบไม่ยากเย็นสถานการณ์ของเวียดนามยังไม่จบงานครับเนื่องจากเกมสุดท้ายพวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับมือกับมาเลเซีย และต้องเอาชนะด้วยผลต่างประตูมากกว่าสี่ลูกเพื่อเป็นสถิติให้ head to head ดีกว่า หลังจากนัดแรกแพ้มาเลเซียแบบหมดรูปมาถึง สี่ศูนย์ นัดชี้ตาเข้ารอบคัดเลือกของเวียดนามจะถูกจับตาอย่างมากมันจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ คว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือไม่นะฮะ ด่วนอันดับโลกไทยเปลี่ยนครับหลังกัวเตมาลาเปิดบ้านชนะซูรินาม ความเคลื่อนไหวล่าสุดของแรงกิ้งฟีฟ่าแบบเรียลไทม์นะครับอัปเดตเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนส่งผลให้อันดับโลกของทีมชาติไทยลดลงหนึ่งอันดับจากเดิมอันดับที่ เก้าสิบสี่ ลงมาอยู่ที่อันดับ เก้าสิบห้า ของโลก หลังการประกาศผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกส่วนคอนคาเคฟคู่ระหว่างกัวเตมาลาพบซูรินามซึ่งกัวเตมาลาเปิดบ้านเอาชนะได้สำเร็จทำให้คะแนนฟีฟ่าของพวกเขาขยับแซงทีมชาติไทยขึ้นไปทันที นอกจากนี้นะครับผลงานดังกล่าวทำให้ซูรินามพลาดการเข้ารอบฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติ ต้องไปเล่นรอบเพลย์ออฟแทนสำหรับคะแนนฟีฟ่าแบบเรียลไทม์ของทีมชาติไทยลงเล่นไปสองนัดในฟีฟ่าเดย์รอบนี้มีหนึ่งนี้นะครับ ทีมชาติไทยอันดับที่เก้าสิบของโลกชนะสิงคโปร์อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกไป สามสอง ฟุตบอลกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์ ค่าน้ำหนักคะแนน คูณสิบ ได้คะแนนเพิ่มบวก สามจุดหนึ่งสาม คะแนน นัดที่สองทีมชาติไทยอันดับที่เก้าสิบหกของโลกชนะศรีลังกาอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของโลกไป สี่ศูนย์ ในศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกค่าน้ำหนักคะแนนอยู่ที่คูณ ยี่สิบห้า โดยได้คะแนนเพิ่มบวก สี่จุดเจ็ดเจ็ด คะแนน รวมทั้งสองนัดทีมชาติไทยได้เพิ่มทั้งหมดไปบวก เจ็ด จุดเก้าศูนย์ คะแนนทำให้คะแนนรวมขยับจาก หนึ่งพั พันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามหก คะแนนไปเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองหก คะแนน และขึ้นสู่อันดับ เก้าสิบห้า ของโลกซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีหลังจากครั้งล่าสุดที่ไทยเคยอยู่จุดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ของโลกเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด นะครับ ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน